สวัสดีค่ะเพื่อนสมาชิก Chob Share ที่รักทุกท่านนะคะ วันนี้อาจารย์ไผ่นะคะ ก็อยากจะมาคุยกับพวกเราในเรื่องของเมียน้อยเมียหลวงปัญหาระดับชาติส่อสังคมเสื่อมทราม ทำไมถึงจั่วหัวแบบนี้นะคะ ก็ลองดูนะคะ ถ้าเกิดตอนนี้เนี่ยเราดูใน Google หรือใน Yahoo หรือในเว็บไซต์ต่างๆ ตามข่าวต่างๆ เราก็จะพบว่า ในประเทศไทยของเราเนี่ยมีปัญหาเรื่องเมียหลวงเมียน้อยหรือเมียน้อยเมียหลวงเนี่ยเยอะมาก จนเรียกว่ามันเหมือนกับจะเป็นปัญหาระดับชาติแล้วเรามักจะเจอข่าวในเรื่องของเมียน้อยทำร้ายเมียหลวงเมียหลวงทำร้ายเมียน้อย หรือว่ามีการแต่งงานซ้อนนะคะสามีไปแต่งงานซ้อนนะฮะ กรณีที่เมียหลวงทำร้ายเมียน้อยจนกระทั่งถึงเสียชีวิต อันนี้แปลว่าอะไร แปลว่าสังคมทุกวันนี้เกิดอะไรขึ้น ความเสื่อมทรามที่เกิดขึ้นในสังคมนี้มันเกิดมาจากอะไรแน่ เราจะมองเห็นว่าในสังคมโบราณของไทยเรานั้น ผู้ชายจะมีภรรยาหลายคน แล้วก็มีการพูดว่ามันก็เป็นธรรมดา แม้กระทั่งพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลต่างๆ ตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งเรื่อยมาก็จะมีภรรยาหลายคน เวลาที่เรานำเสนอ เนื้อหาสาระไปในเรื่องของการมีภรรยาหลายคน ก็มีคนเขียน คอมเมนต์ในลักษณะที่ว่าไม่เห็นเป็นอะไรเลย เห็นไหมคะ ว่าไอ้ความไม่เป็นอะไรเลยเนี่ยมันเป็นอะไรไหม ถ้ามันไม่เป็นอะไรเนี่ยข่าวในเรื่องของเมียน้อยเมียหลวง ทุกวันนี้มันจะหนาหูหนาตาขึ้นแบบนี้ไหมนะคะ เราไม่ได้ดูแต่ในหนังจักรวงๆเท่านั้น เราไม่ได้ดูแต่ในละครในทีวีเท่านั้น ที่พบว่ามีหลวงเมียน้อยตบตีกัน แต่เราพบในชีวิตจริง ในข่าวที่เกิดขึ้นจริงๆ ไม่ใช่แค่นิยาย ไม่ใช่แค่ในละครที่เราพูดว่าน้ำเน่า เพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นละครหรือจะเป็นเรื่องของชีวิตจริง จะเป็นสิ่งซึ่งเผยแพร่ออกมาไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง มันจะสะท้อนให้เห็นสภาพที่เป็นปัญหาของสังคมไทยในปัจจุบัน ปัญหาที่เกิดขึ้นจากการที่ผู้ชายต้องการจะมีเมียหลายคน หรือไม่หยุดนิ่ง ผู้หญิงต้องการจะหาผู้ชายคนอื่นมาคอยดูแลตัวเองนะฮะไม่ว่าจะในลักษณะจะเป็นเมียหลวงหรือยินดีที่จะเป็นเมียน้อย ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเป็นเพราะ เรามีความคิดว่ามันไม่เป็นไรหรอก เรามีความคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติ เรามีความคิดว่า มันเป็นมาอย่างนี้นานแล้ว เรามีความคิดว่ามันเป็นอิสระของแต่ละบุคคล แต่สิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้น แม้กระทั่งในละคร นะฮะที่เราบอกว่า ดูกันไปทำไมดูกันเพื่อความเพลิดเพลินแต่เชื่อไหมคะว่าในละครพวกนั้นมันมีส่วนที่จะหล่อหลอมให้คนในสังคมคล้อยตาม เป็นไปแบบนั้น อยากจะเป็นแบบนั้น หรือพอเป็นแบบนั้นแล้วก็มีความรู้สึกว่าไม่เห็นเป็นไรเลยเรื่องธรรมดามากเห็นไหมคะ เพราะ สิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นในสังคมของเรานี้มันเลยเถิดมันไม่มีการกลั่นกรองมันไม่มีใครมาบอกว่าอันนี้มันไม่ถูกนะ มันไม่ดีนะเพราะมันมีคนทำเมื่อมีคนทำก็ต้องมีคนเอาอย่างเพราะคนจำนวนมากยังแยกไม่ออกว่าอะไรดีอะไรไม่ดีหรือบางครั้งแยกออกแหละว่ามันไม่ดีนะ มันไม่น่าจะทำนะแต่ ด้วยอะไรก็ไม่รู้แหละก็ทำกันพอทำกันจนเกิดเป็นความรู้สึกว่ามันไม่เป็นไรเนาะก็ทำกันไปบางคนบอกว่าคนที่เขามีหลายเมียไม่เห็นเขามีปัญหาอะไร ก็ อาจจะมี แต่ถามว่าระหว่างคนไม่มีปัญหาอะไร กับคนมีปัญหาอะไรอันไหนมากกว่ากันปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยจนกระทั่งล่าสุดที่มีการไปจิกหัวตบกันหรือว่าแม่ผัวก็ไปช่วย ลูกสะใภ้ที่เป็นเมียหลวงไป จิก หัวลูกชายที่ทำไม่ถูกในพิธีแต่งงานซ้อนเห็นไหมฮะ มีทะเบียนสมรสอยู่แล้วแต่งงานอยู่แล้วแล้วก็ยังอยากจะไปแต่งงานกับผู้หญิงคนอื่นอีกทั้งที่ตัวเองก็เป็นข้าราชการ เป็นตำรวจอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นเรื่องผิดวินัยแต่ถามว่าในระดับชาติมีให้เห็นไหม ในเรื่อง ผู้ชายมีหลายเมียหรือผู้ชาย มีหลวงมีเมียน้อยมันก็มีให้เห็นเพราะฉะนั้นตรงนี้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นเราจะมองดูว่า มันเป็นปัญหาเล็กๆมันไม่ได้แล้วอย่าลืมว่าเด็กอย่าลืมว่าคนที่เป็นเยาวชน ที่ดูละครอยู่ตอนนี้ ที่เห็นข่าวอยู่ตอนนี้ ที่ติดตามเรื่องอะไรทั้งหลายอยู่ตอนนี้เขาซึมซับในสิ่งซึ่งสังคมสอนเขาการซึมซับของเขาใครจะบอกได้คะว่าซึมซับไปในทางดีหรือไม่ดีใครจะบอกได้ว่าเราควรจะ ทำให้เขาเข้าใจอย่างไรในเมื่อสังคมไม่ได้ทำอะไรให้เยาวชนพวกนี้เกิดความเข้าใจ เกิดความเข้าใจว่าการที่ผู้ชายมีเมียหลายคน หรือการที่ผู้หญิงไปมีสามีซึ่งเป็นของคนอื่นอยู่แล้วตัวเองรู้ นะฮะแต่ก็ยังทำ มันผิดศีลธรรม นะคะเราเนี่ยอยู่ใน ประเทศที่ไม่ใช่มุสลิมนะคะไม่ใช่อิสลามอะไรพวกนั้นซึ่ง ผู้ชายจะมีเมียได้หลายคน แต่เราอยู่ในประเทศที่คนส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ เรามีหลักศาสนาของเราในเรื่องของศีลธรรมการผิดศีลข้อ3ก็คือการผิดประเวณีกับลูกเขาหรือเมียคนอื่นสามีเขานะคะอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นตรงนี้มันเป็นความเสื่อมทรามของสังคมไทยที่เกิดขึ้นทุกวันนี้ และ ไม่มีใครเข้ามาทำอะไร หน่วยงานทางการศึกษาก็ไม่ได้ทำอะไร ไม่ได้ชี้ให้เห็นว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งซึ่งไม่เหมาะไม่ควรที่เยาวชนคนไทยจะทำหรือไม่เหมาะไม่ควรที่สื่อต่างๆจะนำออกมาอย่างเช่นทำละครกี่เรื่องกี่เรื่องก็จะต้องออกมาในลักษณะแบบนี้นะคะจะต้องออกมามีในลักษณะที่ให้เห็นว่ามีหลายเมียไม่ว่าจะเป็นจักรวงสมัยไหนก็ตามจนกระทั่งถึงในปัจจุบัน มันเลยดูเหมือนกับว่าเราส่งเสริมให้คนเนี่ยเป็นไปในทางนี้ใช่ไหม เมื่อเป็นดังนี้เนี่ยสังคมของเราในอนาคตจะเป็นอย่างไรคะ จะเป็น สังคมซึ่งผู้ชายมีหลายเมีย เมียหลวงไปฆ่าเมียน้อยเมียน้อยไปฆ่าเมียหลวงอย่างนั้นใช่ไหม เพราะฉะนั้นตรงนี้คือสิ่งซึ่งผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องหรือเราทุกคนที่อยู่ในสังคมจะต้องช่วยกันคิดช่วยกันพิจารณาไม่ใช่ปล่อยให้สังคมดำเนินไปแบบนี้และคิดว่ามันไม่เป็นไรหรอกมันก็ธรรมดานะเพราะว่ามันไม่ใช่นะคะจนกระทั่งมีการฆ่ากันตายเมียน้อยเมียหลวงฆ่ากันตายหรือ สามีผู้ชายทอดทิ้งหรือไม่รับผิดชอบต่อหน้าที่อันนี้ถือว่า ความเป็นมนุษย์ความเป็นคนซึ่งมี คุณธรรมจริยธรรมได้สูญสิ้นไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเราจะต้องทำอะไรบ้างเพื่อที่จะปกป้องไม่ให้ลูกหลานของเราหรือเยาวชนในชาติของเราได้คล้อยตามกับสิ่งที่เกิดขึ้นที่เป็นอยู่ในสังคมทุกวันนี้นะคะ อาจารย์หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์และให้แง่คิดสำหรับพวกเราบ้างนะคะขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ติดตามแล้วก็ Subscribe ค่ะเรามาพบกันใหม่ในคลิปอื่นๆที่น่าสนใจต่อไปนะคะสวัสดีค่ะแล้วก็รักษาสุขภาพกันค่ะ